เรียนบ้านสวนหอม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 2 บริหารงานโดย นางพรวิณี พิเนตร ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสวนหอม มีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน 12 ท่าน ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 3 อำเภอห้วยแถลง จังหวัดนครราชสีมา ศูนย์เครือข่ายพัฒนาการศึกษาห้วยแถลง 1 เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก การนิเทศติดตามการเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 การเตรียมความพร้อมตามมาตรการการยกผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โรงเรียนบ้านสวนหอม ได้มีการเปิดเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนที่ 2 ในวันที่ 1 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนให้สูงขึ้นตามเกณฑ์ที่คาดหวังของโรงเรียน และยกผลระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนเพื่อมุ่งสู่ความเป็นเลิศ ทั้ง RT NT O-NET PISA เพิ่มขึ้นร้อยละ 3 การดำเนินการตามนโยบายด้านการศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนบ้านสวนหอม ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ เพื่อต่อยอดนำไปเป็นอาชีพและหารายได้ระหว่างเรียนได้ โรงเรียนได้มีการจัดสรรสวัสดิการด้านการศึกษา เช่น จัดหาอุปกรณ์การสอนให้เพียงพอต่อความต้องการของผู้เรียน ทั้งนี้เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ทุกที่ทุกเวลา เรียนฟรีมีงานทำ และยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง ทางโรงเรียนได้มีการปรับภูมิทัศน์โรงเรียนสร้างอาคารโดม เพื่อให้นักเรียนได้ใช้สนามเด็กเล่น สร้างสุขาดีมีความสุข สอนทักษะให้นักเรียนได้ใช้ประโยชน์ได้ในชีวิตจริงเพื่อสร้างรายได้ และรักษาสิ่งแวดล้อมเพื่อมุ่งสู่การใช้พลังงานสะอาด จากการดำเนินงานที่กล่าวมาข้างต้น โรงเรียนบ้านสวนหอม มีความพร้อมในการทำการเปิดการเรียนการสอนในภาคเรียนที่ 2 ประจำปีพุทธศักราช 2567 ขอบคุณค่ะ